بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จงได้ประสบแด่พี่น้องผู้ที่ศรัทธาที่รักผู้ที่หวัง ในความสำเร็จในชีวิตดุนยาและชีวิตอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านศรัทธาทั้งหลายครับ หนึ่งในความ วิตกกังวล ที่เราในฐานะที่เป็นบรรดาผู้ปกครองนะครับในฐานะผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ หรือผู้ที่มีลูกมีหลานนะครับ เราทุกคนก็อยากที่จะให้พวกเขานั้นได้มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จทั้งชีวิตดุนยาและอาคิเราะห์ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนนั้น มีความวิตกมีความกังวลนั่นก็คือเมื่อเราได้จากโลกนี้ไปแล้ว หลายคนก็จากไปในสภาพที่ยังคงหวั่นเกรงว่าบรรดาคนที่เป็นลูกเป็นหลานของพวกเขานั้นจะดำเนินชีวิตหลังจากที่พวกเขาได้ตายไปแล้วอย่างไร สิ่งสำคัญที่สุดพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับถ้าหากว่าเรามีความมั่นใจ มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้ว เราก็จะมีความสบายใจว่า เมื่อเราได้จากไปแล้วผู้ที่จะทำหน้าที่ในการดูแลคุ้มครองพวกเขา หลังจากที่เราได้จากไปนั่นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเราจะทำอย่างไรว่าเมื่อเราได้จากไปแล้วบรรดาลูกหลานของเรายังคงเป็นผู้ที่อยู่ในคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ยังคงเป็นผู้ที่รักษาในสิ่งที่ออกห่างจากสิ่งที่เป็นเรื่องราวของข้อห้ามจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสภาพสังคมยุคปัจจุบันนี้แน่นอนพี่น้องครับวันนี้ก็ฝาก3แนวทาง ที่เราจะด้วยช่วยกันประคับประคองดูแลบ่มเพาะหัวจิตหัวใจของลูกหลานของเรานั้นให้มีความมั่นคงในศาสนาเพราะศาสนาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่สุดและเป็นสิ่งเดียวที่จะนำพาให้พวกเขานั้นได้มีชีวิตรอดพ้นนะครับทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ จากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ได้ตรัสเอาไว้นะครับในสุเราะตุนนิสาอายะห์ที่9พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสว่า อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม วัลยัคชัลลซีนะ ลาตะรกูมินคัลฟิฮิมซุรริยะตันดิอาฟา คอฟูอะลัยฮิมฟัลยัตตะกุลลอฮะวัลยะกูลูกอลันซะดีดา ซึ่งอายะนี้พี่น้องครับมีความหมายโดยสรุปว่าและพึงวิตกเถิด บรรดาผู้ที่หากพวกเขาได้ทิ้งลูกๆที่ยังอ่อนแออยู่ไว้เบื้องหลังของพวกเขา ซึ่งพวกเขากลัวว่าจะมีอันตรายเกิดขึ้นแก่ลูกๆของพวกเขานั้น พวกเขาจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เถิดและจงกล่าววาจาถ้อยคำที่เที่ยงธรรม พี่น้องครับจากอายะนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความสำคัญนั่นก็คือสิ่งที่จะทำให้ลูกหลานของเรามีความปลอดภัยอย่างแท้จริงนั่นก็คือพยายามกำชับใช้ให้เขานั้นเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันนี้พี่น้องครับฝาก3แนวทางที่เราจะทำให้ลูกๆของเรานะครับหลานๆของเราอยู่ดุนยานี้อย่างปลอดภัยหลังจากที่เราได้จากไปแล้ว สิ่งแรกเลยถ้าหากว่าเรามีลูกมีหลานเราจะต้องพยายามสร้างพวกเขาให้มีความแข็งแรงนั่นหมายถึงไม่ได้สร้างบ้านให้เขาอยู่อย่างเดียวไม่ได้สร้างให้เขานั้นอยู่ในอาคารที่มีความมั่นคงแต่เราต้องสร้างให้เขาเป็นคนที่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง สร้างให้พวกเขาเป็นผู้ที่มีจรรยามารยาทที่งดงามบนพื้นฐานแนวทางตามที่อิสลามได้สอนเอาไว้ นั่นให้เขามีอัคลากมีจริยธรรมที่มีความสมบูรณ์ ประการที่สองเมื่อเราได้ให้เขามีจรรยามารยาทที่งดงามแล้วมีจิตใจที่มีความสะอาดมีความบริสุทธิ์แล้วประการที่สองเราก็จะต้องเป็นคนที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเขา นั่นคือเป็นกุดวะตุนฮัสนะห์ เราสอนให้เขาเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เราก็ต้องเป็นผู้ที่เป็นแบบอย่างในต้นแบบในการให้เขาเห็นว่าคุณพ่อคุณแม่ของเขานะครับปู่ย่าตายายของเขาเป็นผู้ที่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง เราสอนให้เขาเกรงกลัวอัลลอฮ์ด้วยการละหมาดเราสอนให้เขาเกรงกลัวอัลลอฮ์ด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นคำสั่งใช้เราก็ต้องเป็นต้นแบบในการให้เขาเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนเช่นเราก็ต้องละหมาดให้เขาเห็นเราต้องอ่านอัลกุรอานให้เขาเห็นเราต้องเป็นคนที่พูดจาที่ไพเราะให้เขาได้ยินได้ฟังเพื่อเขาจะได้ซึมซับในสิ่งที่เป็นเรียกว่าต้นแบบที่มาจากผู้ที่ให้คำสอนของเขาอย่างแท้จริง และประการที่3นั่นคือให้เขาเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ให้มีความยำเกรง จากที่อัลกุรอานได้เน้นย้ำว่าให้เขานั้นมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสามแนวทางอันนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญอย่างยิ่งหนึ่งให้เขามีจรรยามารยาทที่ดีสองเราเป็นต้นแบบที่ดีให้กับเขาและสามก็พยายามปลูกฝังเขาพูดในเขา มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในการให้เขามีความยำเกรงอย่างแท้จริงในการดำเนินชีวิตพี่น้องครับครั้งหนึ่งท่าน อุมัรบินอับดุลอาซีซซึ่งเป็นคอลิฟะห์ในสมัยที่เขาปกครองทราบไหมครับว่าในวันที่เขาเสียชีวิตเนี่ยเขามีเงินอยู่ประมาณไม่ถึง20 ดินาร์ ผู้คนก็ต่างถามท่านคอลิฟะห์ อับดุลลอฮ์บินท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซว่าท่านได้จากไปแล้วเนี่ยท่านเหลือเงินเพียงไม่กี่ดินาร์ให้กับพวกเขาเนี่ยท่าน อุมัรบินอาซีซซึ่งเป็นคอลิฟะห์ใน ยุคที่ถือว่าเป็นคอลิฟะห์ที่5ท่านบอกกับผู้คนว่า ฉันไม่จำเป็นจะต้องทิ้งทรัพย์สินให้พวกเขาอย่างมากมายเพราะหลังจากฉันตายไปแล้วถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์เป็นคนที่อยู่ในหลักธรรมคำสอนของอัลอิสลามอัลลอฮ์ตะอาลาเป็นผู้ที่ดูแลพวกเขาแต่ถ้าหากวันนี้ฉันทิ้งทรัพย์ให้พวกเขามากมายเป็นเงินจำนวนอาจจะเปรียบว่าหลายหมื่นหลายแสนก็ตามแต่ถ้าหากว่าเขาเป็นคนที่ทรยศต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรัพย์สินที่ทิ้งเอาไว้ไม่ได้เกิดประโยชน์เลย หรือในทางตรงกันข้ามทรัพย์สินที่ทิ้งเอาไว้ก็อาจจะทำให้เขาเอาทรัพย์นี้ไปเป็นสิ่งที่ทำให้เขานั้นได้ทรยศต่ออัลลอฮ์มากขึ้นเพราะฉะนั้นฉันไม่ได้หนักใจไม่ได้กังวลเลยว่าฉันจะทิ้งอะไรให้กับลูกๆหลานของฉันแต่ฉันตระหนักอย่างเดียวก็คือถ้าฉันทิ้งอิสลามไว้ให้ทิ้งความยำเกรงให้กับเขาไว้อย่างมั่นคงแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาจะเป็นผู้ดูแลเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้เราก็จะต้องพยายามตระหนักให้ดีว่าถ้าเราคิดว่าเราจากไปแล้วลูกหลานเราจะอยู่อย่างไรเราก็ตระหนักอย่างเดียวครับให้เขาเป็นผู้ที่มีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงดังที่อัลกุรอานในสุเราะตุนนิซาอายะห์ที่9ซึ่งจะได้เน้นย้ำพี่น้องในช่วงการพูดคุยในวันนี้อีกครั้งหนึ่งว่าอัลลอฮ์ตะอาลาได้เน้นย้ำกับบรรดาผู้ปกครองว่าถ้าเกรงว่าทิ้งลูกหลานเอาไว้แล้วและถ้าเราจากไปพวกเขาจะอยู่อย่างไรไม่ต้องกลัวถ้าหากว่าเราทิ้งความยำเกรงไว้ให้กับพวกเขาแล้วอินชาอัลลอฮ์เขาจะอยู่ดุนยานี้อย่างปลอดภัยและเขาก็จะ เรียกว่าเดินจาก ไปเหมือนที่เราจากไปด้วยกับความสำเร็จเช่นเดียวกันวันนี้ขอฝากอายะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับในสุเราะตุนนิซาที่พระองค์ได้ตรัสว่าวัลยักชัลลซีนะลาตะรกูมินคัลฟิฮิมซุรริยะตันดิอาฟันคาฟุอะลัยฮิมฟัลยัตตะกุลลอฮะวัลยะกูลูกอลันซะดีดาและพึงวิตกเถิดบรรดาผู้ที่หากพวกเขา ได้ทิ้งลูกๆที่ยังอ่อนแออยู่ไว้เบื้องหลังของพวกเขาซึ่งพวกเขาเกรงว่าจะเกิดอันตรายขึ้นเกรงว่าจะเกิดความยากลำบากขึ้นต่างๆในชีวิตของพวกเขาแก่ลูกหลานของพวกเขาแล้ว จงเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจง กล่าวถ้อยคำที่เที่ยงธรรมนั่นก็คือสอนในสิ่งที่เป็นความถูกต้องกับลูกหลานและเน้นย้ำให้ลูกหลานของเรานั้นจงเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและผู้ใดเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้วพี่น้องครับดุนยานี้จะถูกสั่งให้เกรงกลัวต่อเขาเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากใครให้กลัวทุกสิ่งอย่างบนดุนยาแต่ไม่กลัวอัลลอฮ์ชีวิตเขาน่าเป็นห่วงเหลือเกินว่าเขาก็จะกลัวทุกสิ่งบนดุนยาและเขาจะไม่กลัวอะไรนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นความเศร้าเป็นความน่าสงสารกับคนคนหนึ่งที่กลัวทุกสิ่งอย่างบนความยากลำบากแต่เขาคือกลัวต่อผู้ที่เป็นเจ้าของความกลัวอย่างแท้จริงนั่นคืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องครับวันนี้ถ้าอัลฮัมดุลิลละห์เรามีลูกมีหลานเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เราไม่ต้องกลัวสิ่งใดแล้วครับเราจะอยู่ภายใต้การดูแลการคุ้มครองของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งชีวิตดุนยาและชีวิตที่เราตายไปรอก่อนวันฟื้นคืนชีพในอาลัมบารซักและฟื้นขึ้นมาในวันกิยามะห์เขาจะอยู่กับอัลลอฮ์และอัลลอฮ์จะเป็นผู้ดูแลชีวิตของเขายันวันที่เขาได้ก้าวเข้าไปสู่สวงสวรรค์ของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับวะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์